ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของฟังก์ชัน exponential นะคะ หลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของเลขยกกำลังไปแล้วนะคะ เราก็จะนำความรู้เลขยกกำลังเนี่ยค่ะเข้ามาเชื่อมโยงประยุกต์ใช้ในเรื่องของฟังก์ชัน exponential กันค่ะ ค่ะ อันดับแรกเรามารู้จักความหมายของคำว่าฟังก์ชัน exponential ก่อนว่ามันคืออะไรนะคะ ฟังก์ชัน exponential ค่ะ ก็คือฟังก์ชันที่เขียนอยู่ในรูป ในรูปของคู่อันดับ x y นะคะ โดยที่คู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของของ r cos r นะคะ r ในที่นี้ก็คือจำนวนจริงนะคะ ก็คือจะเขียนอยู่ในรูป y เท่ากับ a ยกกำลัง x นะคะ โดยที่ a ค่ะเป็นจำนวนจริงที่มากกว่าเลขศูนย์และ a ค่ะจะต้องไม่ไม่เท่ากับเลขหนึ่งค่ะ เช่น สอง ยกกำลัง x ศูนย์จุดห้า ยกกำลังลบ x สาม ยกกำลังลบ x ซึ่งพูดได้อีกทางนะคะก็คือก็คือจำนวนจริงที่มีเลขชี้กำลังเป็นตัวแปรนั่นเอง นั่นหมายความว่าปกติแล้วเราจะเห็นเลขยกกำลังเนี่ยเป็นจำนวนเต็มถูกไหมคะ แล้วก็เป็นจำนวนตรรกยะที่เราเรียนมา แต่ถ้าเป็นอยู่ในรูปของฟังก์ชัน exponential เนี่ยเลขยกกำลังเนี่ยจะอยู่ในรูปของตัวแปรนั่นเองนะคะค่ะในการข้อสังเกตนะคะหนึ่งฟังก์ชัน x จะเท่ากับหนึ่งยกกำลัง x นะคะเป็นฟังก์ชันคงตัว เพราะว่าหนึ่งยกกำลัง x มีค่าเท่ากับเลขหนึ่งค่ะเอ่อเราจะไม่เรียกฟังก์ชันนี้ว่าฟังก์ชัน exponential นะคะสองจากบทนิยามค่ะโดเมนของฟังก์ชัน exponential นะคะมันก็คือเซตของจำนวนจริงนั่นเองนะคะซึ่งในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของการเขียนกราฟของของฟังก์ชันก่อนนะคะจากที่เราเคยเรียนมาในเรื่องของคู่อันดับเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมาหาคำตอบในในเรื่องนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะเอาหาคำตอบเนี่ยในรูปของฟังก์ชัน exponential เนี่ยมาเขียนอยู่ในของคู่อันดับนะคะตัวอย่างแรกบอกว่าจงเขียนกราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับสองยกกำลัง x ค่ะ ตัวนี้คือรูปทั่วไปของฟังก์ชัน exponential นั่นหมายความว่าในตารางค่ะเขาจะมีคู่อันดับ x กับ y มา เพราะฉะนั้น x ของนักเรียนก็จะมีลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง และสามค่ะ นักเรียนมีหน้าที่นำค่า x ค่ะ ไปแทนในตัวสมการของฟังก์ชันนะคะ ตัวแรกก็คือลบสองค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะทำการเขียนกราฟในรูปของฟังก์ชัน exponential กัน ซึ่งในเรื่องนี้มันจะไปเชื่อมโยงกับฟังก์ชันเพิ่มและฟังก์ชันลดค่ะ อันดับแรกเราแทนแทน x แทน x เท่ากับลบสองก่อนนะคะ ในสมการ ก็คือ y เท่ากับ สอง ยกกำลัง x ก็จะได้เป็น y เท่ากับ สอง ยกกำลังลบสอง นะคะ ตัวนี้ถ้าเราเตะลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วน ส่วน สี่ ทันที เพราะเนื่องจากค่ะ เนื่องจากในรูปของเลขยกกำลังเนี่ย เราจะไม่ให้เลขชี้กำลังติดลบใช่ไหมคะ เราก็เตะมาด้านล่าง ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่ง ส่วน สี่ ค่ะ ต่อไปแทน แทน x เท่ากับลบหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ สอง ยกกำลัง x จะได้ y เท่ากับ สอง ยกกำลังลบหนึ่ง ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วน สอง ค่ะ ก็ใส่ตรงนี้เป็น หนึ่ง ส่วน สอง ต่อไปแทน x เท่ากับเลขศูนย์ค่ะ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ สอง ยกกำลังศูนย์ ในเรื่องของเลขยกกำลังอะไรก็แล้วแต่ที่ยกกำลังศูนย์จะมีค่าเท่ากับเลข เลขหนึ่งค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น เป็นหนึ่ง ต่อไปแทน x เท่ากับเลขหนึ่งค่ะ ก็จะได้เป็น y เท่ากับ สอง ยกกำลังหนึ่ง เพราะฉะนั้น y ก็เท่ากับ สอง ค่ะ ต่อไปแทน x เท่ากับเลขสอง กลายเป็น y เท่ากับ สอง ยกกำลังสอง เท่ากับ y ก็เท่ากับ สี่ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขสี่ ต่อไปแทน x เป็นเลข สาม ค่ะ เป็นเลขสาม ก็จะได้เป็น y เท่ากับ สอง ยกกำลังสาม ก็จะได้ y มีค่าเท่ากับ แปด ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คู่อันดับนะคะ ว่าคู่อันดับเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ คู่อันดับนะคะ คู่แรก คู่แรกนะคะ ก็จะเป็น ลบสองกับเศษหนึ่งส่วนสี่ คู่ที่สองเป็นลบหนึ่งกับเศษหนึ่งส่วนสอง คู่ที่สามเป็นศูนย์กับเลขหนึ่ง คู่ที่สี่เป็นหนึ่งกับสอง คู่ที่ห้าเป็นสองกับสี่ และคู่สุดท้ายค่ะเป็นสามกับแปด เราก็จะนำคู่อันดับเหล่านี้ค่ะไปใช้ในการเขียนกราฟ แล้วเราก็จะรู้ว่ากราฟเนี่ยลักษณะของกราฟเป็นอย่างไร มีแนวโน้มเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด เพราะเราต้อง นำเรื่องนี้ไปเชื่อมใช้กันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเขียนกราฟกันได้เลยค่ะ กราฟก็จะมีแกน x กับแกน y นะคะ แกนตั้งก็จะเป็นแกน y แกนนอนก็จะเป็นแกน แกน x นะคะ เราก็อันนี้เป็น y อันนี้เป็น x เราก็เริ่มที่จากเลขศูนย์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นลบค่ะ ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ อันนี้แกน y นะคะ ด้านบนก็จะเป็นบวก ด้านล่างก็จะเป็น เป็นลบ เราสามารถย่นระยะทางได้นะคะ ถ้าหากมีจำนวนแบบว่า ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เราก็ทำการพลอตจุดค่ะ จุดแรกก็จะเป็นลบสองกับหนึ่งค่ะ x คือลบสอง y คือเศษหนึ่งส่วนสี่ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ถึง ยังไม่ถึงหนึ่งถูกไหมคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปลบหนึ่งกับเศษหนึ่งส่วนสองก็ครึ่งหนึ่งของ ของหนึ่งถูกไหมคะ ต่อไปศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปหนึ่งกับสองค่ะ ก็อยู่ตรงนี้ ต่อไป สองกับสี่ ต่อไป สามกับแปดนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เส้นนี้แหละค่ะ มันจะได้คือฟังก์ชัน y เท่ากับสองยกกำลัง x นักเรียนจะสังเกตว่าเมื่อไหร่ที่ค่า x นะคะ เพิ่มมากขึ้นค่า y ก็เพิ่มไปด้วย เพราะฉะนั้นในรูปของฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันอะไรคะ ฟังก์ชันเพิ่มนะคะ ฟังก์ชันเพิ่ม เพราะฉะนั้นเราใช้ความรู้เรื่องความสัมพันธ์ของฟังก์ชันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะค่ะมาดูในตัวอย่างที่สองนะคะ จงเขียนกราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง x นะคะ โดยที่ค่า x นะคะเป็นลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง และสามค่ะ เราก็นำค่า x นะคะไปแทนที่ฟังก์ชันกันนะคะ เราก็จะได้เป็นแทนตัวแรกนะคะ แทนตัวแรกก็คือแทน x นะคะ เท่ากับลบสองค่ะ ก็ลงในสมการเลยนะคะ ในสมการของฟังก์ชันเลยนะคะ ก็จะได้เป็น y เท่ากับหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังลบสองนะคะ เราก็ทำการเตะเลขยกกำลังนะคะ ไปด้านล่าง แล้วกับเศษเป็นส่วนส่วนเป็นเศษก็จะได้เป็นสองยกกำลังสองแบบนี้นะคะ ก็เพราะฉะนั้นค่า y ก็มีค่าเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเลขสี่ค่ะ ต่อไปแทน x นะคะ แทน x ด้วยลบหนึ่ง แทน x ด้วยลบหนึ่งนะคะ ลงในสมการเช่นเดียวกัน กลายเป็น y เท่ากับหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำการสลับที่กันก็จะได้เป็นสองยกกำลังหนึ่ง เพราะฉะนั้นมีค่าเป็นเลขสองค่ะ ต่อไปแทน แทน x เท่ากับเลขศูนย์นะคะ ลงในสมการกลายเป็น y เท่ากับหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังศูนย์อะไรก็แล้วแต่ที่ยกกำลังศูนย์ก็จะมีค่าเป็นเป็นหนึ่งค่ะ ต่อไปแทน แทน x เท่ากับหนึ่ง ก็จะได้เป็น y เท่ากับหนึ่งส่วนสองยกกำลังหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง นี้นะคะ ต่อไปแทน x แทน x แทน x ด้วยเลขสองค่ะ เพราะฉะนั้นกลายเป็น y เท่ากับ หนึ่ง ส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองนั่นก็แปลว่ามีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ต่อไปแทน ด้วยสามค่ะ แทน x ด้วยเลขสามก็จะกลายเป็น y เท่ากับหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสามเพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน แปดค่ะ เราก็จะได้คู่อันดับออกมาแล้วนะคะ เราก็นำมาเขียนเป็นคู่อันดับได้เลย เพื่อที่จะนำไปใช้ในการวาดวาดกราฟนะคะ ไปใช้ในการวาดกราฟ ตรงนี้นะคะ ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป ดูการวาดกราฟกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเขียนกราฟกันเลยนะคะ แกนตั้งคือแกน y แกนนอนคือแกน x ค่ะ เราก็เริ่มที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบสี่ ลบห้า อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ลบด้วยสี่ค่ะ คู่แรกก็จะเป็นเลขลบสองกับสี่นะคะ ลบสองไปหาเลขสี่ก็อยู่ตรงนี้โดยประมาณนะคะ ต่อไปคู่ที่สองจะเป็นลบหนึ่งกับเลขสอง คู่ที่สามเป็นศูนย์กับเลขหนึ่งนะคะ คู่ที่สองก็จะเป็นหนึ่งกับเศษหนึ่งส่วนสอง ต่อไปสองกับเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ สามกับ เศษหนึ่งส่วนแปดก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็ ตัวนี้นะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าแนวโน้มของกราฟเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเอ่อเป็นฟังก์ชันอะไรคะ ฟังก์ชันลดถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ นักเรียนจะสังเกตตรงนี้ก็จะเป็น y เท่ากับหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลัง x ค่ะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชัน ฟังก์ชันลดนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า นักเรียนสังเกตค่า x ค่า x ก็จะลดไปเรื่อยๆ ค่า y ก็ทำไมนะคะ ลดไปด้วยนะคะ ก็เป็นทิศทางเดียวกันแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับการเขียนกราฟในรูปของฟังก์ชัน exponential นะคะ ก็จะใช้ความรู้พื้นฐานในเรื่องของความสัมพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ หากนักเรียนมีข้อสงสัยหรือต้องการความรู้เพิ่มเติม นักเรียนก็สามารถศึกษาได้ที่หนังสือเรียนวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอนักเรียนนะคะ มีความสุขกับการเรียนออนไลน์ ดูแลรักษาสุขภาพและพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ